สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎและชาวราศีกรกฎทุกท่าน ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม ตัวตนของชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนนี้เป็นเดือนการเงินค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎไม่ว่ามีปัญหาอะไรให้นิ่งๆไปก่อนนะคะ นอนไม่หลับจิตตกคิดมาก เดี๋ยวก็มีทางออกเองค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎอย่ารีบร้อนหาอุปกรณ์จัดการให้พร้อมลงมือทำทีเดียวได้เลย ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มีอยู่ก็คลี่คลายไปในทางที่ดี ขอแค่เพียงใจเย็นเข้าไว้นะคะ ลักษณะตัวตนของชาวกรกฎจะประมาณนี้นะคะ การงานค่ะ ตกมรณะสภาวะการงานยังดีอยู่ ช่วงเดือนนี้จะมีคนมาทาบทามมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีเกิดขึ้นกับท่าน ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2565 ถึงต้นปี 66 อยู่ในช่วงจังหวะนะคะ ที่ท่านจะได้ทำงานในตำแหน่งที่เหมือนเขามาซื้อตัวประมาณนั้นนะคะแหมทางสว่างที่จะเดินนี่จะค่อยๆสว่างถึงคุณได้เรื่อยๆนะคะ คุณก็จะมองเห็นลู่ทาง จากที่อึดอัดมานานเหมือนคนตาบอดนะคะ แต่ตอนนี้ชาวกรกฎยิ้มได้เลยค่ะในการงานเดือนสิงหาคม และก็จะดีขึ้นตลอดไปนะคะ การเงินเสถียรค่ะการเงินจับจ่ายใช้สอยได้คล่องมือนะคะ จ่ายเยอะก็มีปัญหาเยอะการเงินเป็นเกษตรค่ะ อย่ารีบนะคะจะพลาดได้อยากเริ่มอะไรหลายหลายอย่าง รอจังหวะนะคะ กรกฎตอนนี้กรกฎคิดจะทำอะไรกรกฎอาจจะไม่ได้ดังใจ กรกฎเป็นธาตุน้ำนะคะต้องควบคุมอารมณ์และความรู้สึก มันขึ้นอยู่กับอารมณ์และความรู้สึกของชาวกรกฎมากถึง 100% จากความรู้สึกข้างในตัวของชาวกรกฎเองนะคะถ้าหากว่าท่านคิดดีก็จะได้สิ่งดีๆกลับมา ถ้าท่านคิดไม่ดีเหมือนแช่งตัวเองหรือพูดไม่ดี สิ่งไม่ดีต่างๆก็จะกลับมาหาท่าน อย่าเครียดและก็โรคภัยไข้เจ็บเงินต่างๆ พูดเลยค่ะให้เงินเข้ามาปังๆปัญหาอุปสรรคทุกอย่างผ่านพ้นไปให้หมดแล้วก็จะผ่านพ้นเหมือนที่ท่านคิดนะคะ ตามนั้นนะคะเพราะพูดดีจะได้ดีนะคะ ชาวกรกฎความรักคนโสดมีเสน่ห์มากเลยค่ะ ยังไม่โอเคเซเยสกับใครนะคะชาวกรกฎเข็ดขยาดกับความรักมากเลย ไม่อยากที่จะมีความรักอีกแล้วนะคะ เหมือนสาบเลยนะคะ ชาวกรกฎคิดอย่างนั้นจริงๆ แต่สำหรับคนมีคู่ ปัญหาเดิมๆทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันอีกไม่มีความสุขเลยนะคะ ไม่มีปัญหาแล้วคิดว่าจะต้องไม่มีแต่คู่ชีวิตมันมากกว่าความรักมองข้ามคำว่าความรักไปเลย ต้องศึกษานิสัยใจคอนะคะ ของคู่ชีวิตของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจูนกันได้รับกันได้ในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ดี ชีวิตก็จะได้มีความสุข happy ได้ในขณะเดียวกันชาวกรกฎต้องการที่จะยอมรับและให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยฆ่าได้ยามไม่ได้นะคะสรุปชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนสิงหาคม 2565 อยากจะไปข้างหน้าอยากจะเดินไปเหลือเกินแต่กรกฎเห็นอะไรที่อยู่ข้างหน้าคว้าไม่ได้ค่ะคว้าทีละอย่างเหนื่อยใจคว้าทีละจุดจะสำเร็จแน่ พูดง่ายๆว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎใช้ใจอะค่ะใจเป็นตัวนำทางเลยนะคะสำเร็จแน่นอนอย่าวู่วามทำสิ่งเดียวให้ได้ดีให้มั่นคงให้สำเร็จลบคำสบประมาทดูถูกเหยียดหยามของผู้คนแล้วกรกฎจะประสบความสำเร็จในเดือนสิงหาคมนี้หมออ้อยขอใจช่วยนะคะหมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube ชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาชมได้3ช่องทางค่ะทางช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาแล้วก็ทางช่อง TikTok และทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณสำหรับการติดตามวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยช่วง 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นดูดวงชะตาให้ฟรีสนใจดูดวงได้ที่ 098-8556364 ID Line punyawat.oil สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านการเงินโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสมหวังสำเร็จสุขภาพแข็งแรงครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขสวัสดีค่ะ